สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเพื่อนๆทำความรู้จักกับน้อยหน่านะคะ น้อยหน่าหนังนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้อยหน่าที่เราปลูกไว้แก่หรือยัง หรือว่าเวลาเราไปเลือกซื้อน้อยหน่าตามร้าน เราจะรู้ได้ไงว่าเขาแก่จัด แก่จัดไหม ถ้าแก่ไม่จัดจะไม่หวานมากนะคะ แต่ถ้าแก่จัดเนี่ยของเขาจะรสชาติหวานค่ะ อันนี้น้อยหน่าหนังนะคะ ที่พี่ปลูกเอง อันนี้ยังไม่แก่นะคะ เราจะสังเกตได้จากตาของเขานะคะร่องตาของเขาจะชิดกันและผิวยังเป็นสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูผลที่แก่จัดแล้วนะคะ ที่พี่เก็บไว้เมื่อวานแล้วก็บางลูกที่ยังอยู่บนต้นนะคะ อันนี้คือน้อยหน่าที่แก่จัดแล้วนะคะ เนี่ย สังเกตนะคะ ตาของเขาจะเป็น อ่าสีขาวเลยค่ะ ร่องตาเขาจะเป็นสีขาวนวล สีนวลเนี่ยค่ะ แล้วตุ่มตาของเขาจะห่างออกจากกันนะคะ เมื่อกี้ที่เราดูตุ่มตาของเขาจะชิดใช่ไหมคะ อันเนี้ยพอเขาแก่จัดตุ่มตาของเขาจะห่างจากกันและเป็นสีขาวนวลเนี่ย อันเนี้ยเราสามารถ เก็บไปบ่มได้แล้วค่ะ หรือว่าเวลาที่เราไปซื้อไปเลือกซื้อน้อยหน่านะคะ เราก็จะต้องเลือกตาที่ห่างแล้วขาวนวลแล้วก็ห่างห่างอย่างนี้เลยค่ะ ตุ่มตาห่างๆร่องร่องเนี้ยห่างๆกันเลยค่ะ จะได้น้อยหน่าที่แก่จัดนะคะ พอเรามา มาบ่มให้สุกหรือว่าเอามาทานมันจะหวานมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาให้ดูบนต้นนะคะ ที่เขา แก่จัดและพี่ยังไม่ได้เก็บลูกของเขาอาจจะไม่สวยแต่ว่าเขาแก่จัดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะที่อยู่บนต้น ที่อันนี้แก่จัดแล้วค่ะ สังเกตไหมคะ ตาของเขาจะห่างค่ะเนี่ย ตาเขาจะห่างมากเลยนะคะ เป็นสีขาวนวลเลยค่ะเนี่ยค่ะ แต่อันนี้ลูกเขาอาจจะกระเว้ากระแหว่งไม่สวย แต่ว่าเนี่ยแก่แล้วค่ะ ตรงนี้เขาอาจจะชิด แต่ว่าโดยรวมแล้วโดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยแก่จัดแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเก็บไปเราก็ เก็บไปบ่มได้แล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะสุกแล้ว ถ้าเราเก็บวันนี้ค่ะ เย็นนี้ ถ้าเราไม่เก็บเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะสุกคาต้น แล้วเราก็จะไม่ทันนกอะค่ะ อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆลองไป ลองสังเกตกันดูนะคะ ถ้าบ้านใครปลูกน้อยหน่า หรือว่าใครที่จะไปซื้อน้อยหน่าลองสังเกตดูนะคะ ค่ะ วันนี้ให้เคล็ดลับแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ